รองเท้าที่ถ่ายทอดความรู้สึกของช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของยอดนักเตะอย่าง beckham และซีดานจะเป็นยังไง คู่นี้มีคำตอบครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ได้เล่าลวดลายของช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองเหตุการณ์นั้น ที่ทุกๆคนน่าจำได้นะครับ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสอง เป็นประตูสำคัญทั้งคู่นะครับของจากเดวิด beckham กับ Zinédine Zidane ซึ่งตัวกล่องนี้ก็จะมีกราฟิกสีแดงของ beckham ที่เป็นลูกฟรีคิกในตำนานนะครับ แล้วก็ลูกวอลเล่ในตำนานเช่นกันนะครับของ Zinédine Zidane ในปี สองพันสอง มาพร้อมกับสี original นะครับ แฟนๆ Predator เนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วสำหรับสีนี้ หรือว่าจะเป็นเรียกว่าสีดำแดงขาวก็ได้นะครับ เป็นคู่สีที่เติบโตมาพร้อมกับ Predator มาตลอดนะครับ ตั้งแต่ Predator เก้าสิบสี่ ตัวแรกเลยนะครับ ทาง Adidas เนี่ยได้นำโลโก้ Predator กลับมานะครับ Predator แรกที่เป็น Predator เก้าสิบสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปดวงตาปีศาจเลยนะครับ เป็นเป็นโลโก้แรกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Text Predator ที่ใช้ในปัจจุบัน มาพร้อมกับ motto ที่ชื่อดังแล้วก็เป็นที่โด่งดังมากๆมาตลอดของ Predator นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Legal แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Fair นะครับ ซึ่งความหมายของมันเนี่ยง่ายมากๆนะครับ คือ Adidas เนี่ยต้องการจะพูดมาตลอดว่ารองเท้า Predator เนี่ยเป็นรองเท้าที่เล่นอยู่ในกฎของฟุตบอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กับผู้ที่สวมใส่มันเนี่ยจะได้รับความได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมเลยก็เหลือคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fair นะครับ ก็คือใครก็ตามที่ได้ใส่รองเท้า Predator เนี่ยจะได้รับความได้เปรียบในการควบคุมลูกฟุตบอลแบบสุดๆขึ้นมา นี่คือ motto ที่ทาง Adidas เนี่ยพยายามจะสื่อสารกับผู้ใช้งานมาตลอด รองเท้าคู่นี้ได้หยิบยกเอาสองเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่จะเป็นตัวย้ำเตือนให้กับผู้ใส่ทุกท่านว่า เฮ้ยมันได้เปรียบขนาดไหนมาสองเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือรองเท้าคู่ขวานะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เดวิด beckham นะครับ ยิงประตูชัยใส่ทีมชาติกรีซนะครับ ที่เมืองแมนเชสเตอร์ เมืองของ beckham เองนะครับ ในปี สองพันหนึ่ง เดือนตุลาคม เป็นลูกที่ beckham กดดันมากๆ ถ้าลูกนั้นยิงเข้าอังกฤษจะเข้ารอบนะครับ เข้ารอบฟุตบอลโลก ซึ่งเขาก็ยิงเข้าไปจริงๆครับ
Beckham could raise the roof here with a goal. I don't believe it.
David Beckham scores the goal to take England all the way to the World Cup finals.
ตอนนั้นเป็น Predator Precision สีของเขานะครับ สีขาวแดงนะครับ ก็เป็นภาพติดตาทุกคน search เน็ตดูจะเจอได้เลยนะครับ พอยิงเสร็จอะกางแขนกางขาดีใจอย่างนี้เลย ซึ่งเป็น iconic moment มากๆ moment หนึ่งนะครับของของโลกฟุตบอล Predator คู่นี้ได้บันทึกเรื่องราวต่างๆของ moment นั้นไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นรองด้านในนะครับ จะเป็น football map นะครับที่เป็น route ของลูกบอลที่วิ่งเข้าไปสู่ก้นตะข่ายนะครับ รวมถึง Adidas ได้ใส่ใจรายละเอียดไว้ที่บริเวณใต้ลิ้นนะครับ บริเวณนี้จะเขียนประโยคที่ commentator หรือว่าผู้บรรยายเนี่ยพากย์ก่อนที่ beckham จะยิงลูกในตำนานลูกนั้นนะครับ เขียนว่า raise the roof here with a goal นะครับ ซึ่งเป็นประโยคที่คนพากย์เนี่ย
Could raise the roof here with a goal.
พูดก่อนที่ beckham จะยิงเข้าไปในนาทีที่ เก้าสิบสาม ซึ่งทาง Adidas ก็ใส่รายละเอียดนี้ไว้บริเวณใต้ลิ้นด้วยนะครับ เป็นนาที เก้าสิบสาม แล้วก็ประโยคที่คนพากย์พูด อีกหนึ่งประตูที่เป็น iconic moment แบบสุดๆนะครับ เป็นภาพจำของทุกๆคน รวมถึงผมเองด้วยนะครับ ซึ่งได้ถูกบันทึกอยู่ในเท้าซ้ายนี้นะครับ ก็คือลูกที่ Zinédine Zidane นะครับ volley สุดสวยพาให้เรอัลมาดริดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหนือไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นสกอร์รวม สองหนึ่ง นะครับ ที่เมืองกลาสโกว์เดือนพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันสอง
Banda izquierda, juega la pared, quiere hacerlo con Solari, la pone para Roberto Carlos. Roberto Carlos dentro, levanta el cuero. Ojo que está Zidane, en palo Zidane, gol, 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 gol. ¡Madre de mi vida! ¡Madre de mi vida! ¡Gol!
เหมือนกันครับรายละเอียดเหมือนเดิมครับ มีโลโก้ Predator Classic ตั้งแต่ปี เก้าสี่ motto ที่เป็นตำนานของ Predator นะครับ รายละเอียดตำแหน่งเดิมนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นลูก volley สุดสวยของซีดานแทนนะครับ ก็ใน map เนี่ยจะเริ่มจากการเปิดเข้ามาของโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ half volley เข้าไปในสามเหลี่ยมเลยนะครับ ลูกนั้นจำได้เลยบัลลักที่ใส่รองเท้ารุ่นเดียวกันในยืนมองตาค้างเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซีดานใส่สีนี้เลย หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสี โอ จี นะครับ ทุกคนที่เป็นแฟน Predator หรือเป็นคนชอบทางฟุตบอลเนี่ยจะเรียกกันติดปากว่าเนี่ยคือสี โอ จี และ adidas เขาก็เลือกที่จะใช้สีนี้ในการทำตัว Predator Moment นี้นะครับ เหมือนกันครับ ใต้ลิ้นของตัวรองเท้าข้างซ้ายนี้นะครับ เป็น Commentator เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสเปน เวอร์ชันสเปนเนี่ยเขาก็จะพูดประตูว่า gol นะครับ ออกเสียงประมาณว่า go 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 ประมาณนี้นะครับ
Zidane, en palo Zidane, gol, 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 gol.
ซึ่งเขาก็ได้บันทึกตัว go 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 เนี่ยครับไว้ ที่ใต้ลิ้น แล้วก็นาทีที่ สี่สิบห้า ก็คือเป็นนาทีที่ซีดานยิงประตูสุดสวยนี้นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับบันทึกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆของ Predator ที่สามารถฝากฝังไว้กับโลกฟุตบอล แล้วก็เป็นตำนานจารึกตลอดคนรุ่นหลังก็จะพูดถึงประตูนี้เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะครับ แฟนแฟนฟุตบอลแล้วก็แฟนแฟน Predator ทุกคนชอบ moment นี้ทุกคนเสมอนะครับ ทั้งสองลูกยิงยากและก็จำเป็นที่จะต้องใช้รองเท้าที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แฟร์แบบนี้แหละครับ ในการที่จะสร้างความแตกต่าง และก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกฟุตบอลด้วย Predator นี้นะครับ Predator Moment นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ฟุตบอลวันนี้นะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจสามารถไปซื้อได้เลยครับ